Our hearts beat to the city streets. We began to feel the fire. We rise like tall buildings.
สวัสดีค่ะท่านผู้ชม วันนี้เราก็ได้เวลาที่จะมาทำการหว่านข้าวสาลีจ้ะ อันนี้ก็จะเป็นข้าวสาลีที่เราจะปลูก อันนี้ก็จะเป็นเครื่องจักรสำหรับหว่านข้าว ตอนนี้เราก็กำลังตั้งค่า ก่อนที่เราจะหว่านข้าวเนาะ เราก็ต้องมาทำการ setting เครื่องก่อน ว่าข้าวที่เราจะหว่านแต่ละรอบจำนวนกี่กรัม แล้วก็เราจะปลูกไอ้นี่ด้วย ปลูกถั่ว ภาษา german แปลจาก Google เนาะ มันคือถั่วลันเตา เราก็จะปลูกถั่วลันเตากับข้าวสาลี mix กันไปค่ะ ผสมกันไป โอเค
Jetzt ist aber viel mehr. Einmal halten.
มารอบนี้จะอุ้ย
Oh, too much.
เกิน เอาอีก อันนี้ 2.8 กิโล เราต้องการ 2.5 เอาออกอีก มา
Ich denke mal einmal zu hier. Hier bloß noch.
ต้องให้มันไหลช้าลง เมื่อกี้มันไหลเร็วเกินไป กว่าจะได้หว่านข้าวก็เนี่ยแหละ setting เครื่องอยู่ประมาณครึ่งชั่วโมงอะปีนี้ปีแรกนะที่ลองปลูก mix กันผสมกันไป
Alles muss sein.
วันนี้เราวางแผนว่าจะหว่านข้าวกับไอ้ถั่ว
Los hier.
ลันเตา
Hier los.
ทั้งหมด 300 กิโลกรัมนะ
Los alles.
โอเค ตอนนี้ก็
Hier nicht los.
ปิดไว้ก่อน ปิดรูไว้ก่อน
Our hearts beat to the city streets.
ตอนนี้อุปกรณ์พร้อมทุกอย่างแล้ว
We began to feel the fire.
โอเค ไปที่ไร่กันค่ะ
We rise like tall buildings as the chemicals they take us higher.
โอเค ตอนนี้เราก็อยู่ที่ไร่ข้าวสาลีของเราแล้ว เมื่อวานมาพรวนดินไม่ได้ถ่ายทำคลิปให้ดู เพราะว่าเมื่อครั้งก่อนๆก็ได้ถ่ายทำคลิปไปหลายรอบละ เมื่อวานก็เลยไม่ได้ถ่ายทำคลิป กะว่าจะมาถ่ายทำคลิปวันนี้แหละ ตอนนี้ก็3 โมงกว่าๆแล้ว วันนี้แดดจัดดีนะ 17 องศานี่ อากาศอบอุ่นค่ะ ถ้าไม่ใส่เสื้อแจ็คเก็ต มันก็หนาว พอใส่มันก็ร้อน <laughs> เดาใจยากมากเลยช่วงนี้ ระหว่างพูดไปลูกพี่ก็นะ เตรียมเปิดช่องสำหรับให้ข้าวไหลลงมา เมื่อกี้เราปิดช่องมาไง ตอนนี้เราต้องเปิด ไหลไหม ไหลอยู่ ไหลไหลไหลนี่ไง ได้ยินเสียงวัวกันไหม น้องวัวทักทายจ้ะ มอ วัวไม่เคยเห็นคนไทย มันก็มองมานะ ตอนนี้ก็รอลูกพี่วนกลับมาจ้ะ อ้าว ร้องกันเข้าไป เดินหนีวัว วัวเห็นเราตกใจ มันก็ร้องเนาะ ก็ยังจะมีดอกฟันสิงโตมาขึ้นอยู่ตรงนี้อีกเนาะ
To the city streets, we began to feel the fire.
ขออนุญาตกำจัด
We rise like tall buildings as the chemicals they take us higher. The night's young and it's just begun as she puts her hand in mine.
ฝุ่นกลบเลยจ้า ไปด้วย พอหว่านข้าวเดือนเมษานี่ กว่าจะได้ทำการเก็บเกี่ยวนู่น ก็ไปปลายปีนั่นแหละ รถแทรกเตอร์คันนี้มันเสียงมันค่อนข้างจะดังเนาะ ต้องพยายามพูดอยู่ไกลๆ เดี๋ยวท่านผู้ชมจะรำคาญเสียง ฝุ่นเต็มหน้าเลยครับ โอเค เดี๋ยวผ่านไปสัก1 เดือนจะมาอัปเดตให้ดูดีกว่า พาชมทุ่งนาข้าวของฟาร์มอื่น ฝั่งทางตอนใต้ของเยอรมันเนาะ ต้นข้าวมันก็จะโตอยู่ประมาณนี้แหละค่ะ ยังไม่ค่อยสูงเท่าไหร่ แต่เห็นบางช่องนะ ที่อยู่เขตทางตะวันตกทางภาคกลางนี่ของเยอรมัน ต้นข้าวสาลีเขาต้นสูงมากเลยนะ ต้นโตกว่านี้เยอะเลย อย่างว่าอากาศทางตอนใต้เยอรมันมันค่อนข้างจะหนาวจัดเนาะ ภาพภูมิอากาศก็เนี่ยแหละค่ะ มีเขาล้อมรอบ บรรยากาศก็จะประมาณนี้แหละ ส่วนคนนู้นก็หว่านข้าววนไปจ้ะ แต่ชอบตอนที่ข้าวสาลีมันออกรวงเนาะ มันจะเหลืองอร่ามสวยงามมากเลยนะ ช่วงนี้ก็จะเห็นแต่ความเขียวๆ ของเราก็จะปลูกแบบออร์แกนิกนะ ก็ไม่ได้ใส่ปุ๋ยเร่งอะไรหรอก ก็มีแต่ปุ๋ยขี้วัวนั่นแหละ ปุ๋ยขี้วัวก็นู่นของฟาร์มวัวนู่นแหละ เติมรอบที่3แล้วจ้าใกล้ละ ตอนนี้ก็ทำการ mix กันก่อน ข้าวสาลีกับถั่วลันเตา ไปจ้ะลุยงานต่ออีกรอบนึง ผ่านไปชั่วโมงครึ่งแล้ว มาเราก็ติดตามผลงาน เสียงวัวร้องหิวข้าวแล้ว น้องวัวได้เวลากินข้าวเย็นละ เริ่มโวยวาย ตรงนี้มันกระจุกเลย 4-5 เม็ด บางทีไมโครโฟนมันก็ไม่ดังเนาะ ต้องคอยเช็คไมโครโฟนไว้ โอเคอย่าหัวเราเด้อ ตกใจ ฝุ่น วันนี้ก็จะหว่านตรงนี้ ตรงนี้ก็จะปลูกข้าวแล้วก็ถั่วลันเตาทั้งหมดเลย ตอนนี้ก็4 โมงกว่าแล้วนะ ลืมบอกไปว่าถั่วที่เราปลูกนี่ ถั่วลันเตาอันนี้ไว้สำหรับให้เป็นอาหารสัตว์เหมือนกันนะ
Das ist schwer.
เนื่องจากว่าสภาพภูมิอากาศของเราที่ปลูกนี่มันไม่ดีพอ ปลูกมาก็ไม่ค่อยมีคุณภาพ ก็ปลูกไว้ให้แกะให้ไก่ให้วัวกินค่ะ ขายค่ะ ทั้งหมดนี้เราปลูกไว้ขาย ขายไม่หมดก็ให้ไก่กิน โอเคลุยงานต่อจ้ะ ตอนนี้ก็ผ่านไปครึ่งทางแล้ว หลังจากวันนี้ถ้าเราหว่านข้าวเสร็จแล้ว งานต่อไปก็นู่นแหละค่ะ อาจจะต้องมาปลูกหญ้าฝั่งโน้น แล้วหลังจากนั้นเราก็จะตัดหญ้ากัน สำหรับคลิปนี้เรากลับบ้านค่ะทุกคนขอบคุณทุกคนนะคะที่เข้ามาติดตามรับชม